กราบสวัสดีครับ มื้อนี้ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ ครับมื้อนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่อยู่วัดปู่กูแก้วนะครับ เพื่อนำพี่น้องมาเบิ่งแนวทางนะครับ ของปู่กูแก้วงวดที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับบนนี่ปู่เพิ่นให้674แล้วก็264แต่ว่าปู่เพิ่นวิ่ง64นะครับ แล้วก็ปู่วงกลมก็คือนัก4นะครับ ก็ถือว่าแตกนะครับ264นะครับ นี่คือบนนะครับ แล้วก็ล่าง ปู่เพิ่นวิ่งเก้านะครับ ก็ถือว่าเข่านะครับปู่วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ นี่คือแนวทางของปู่กูแก้วเฮาสำหรับมื้อนี้ทางช่องสิพาพี่น้องเฮามาติดตามแนวทางนั่นกันนะครับ ว่างวดนี้ปู่สิวงกลมให้ตัวใดเน้นตัวใดนะครับ ทั้งล่างทั้งบนแล้วก็เลขวิ่งนะครับว่าปู่สิให้ตัวใดมาติดตามนำกันครับ
การค่ะ
ครับนมัสการครับปู่
เออเจริญพรบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ค่ะพาแฟนคลับทางช่องมาตามแนวทางตัวเลขเนาะปูเนาะ
ครับ
อืม
เลขปูกับ
ก็เป็นแนวทางอะไรที่นี่
แตกสามตัวเนาะปู
อืม
เลขวิ่งกับเขาปูให้ 6กับ4มาทั้งสองตัวแล้วก็เข่าสามตัวเลยเนาะปู
อืม ก็ฟันสี่บนกับบน
ค่ะ
ฟันเก้าล่างก็เก้าสิได้สักกันนี่
โอ้
ค่ะ
หมายความว่ามาทั้งล่างทั้งบนเลยปู่
มาทางล่างทางบนก็มาตัวฟันพ่อมันเลย
ครับ
ค่ะ
มาตัวเก่งพ่อมันเลย
มาตัวจริงเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
จังว่า
อันเลขสามตัวกับปูให้264เนาะปู
2674โอ้แม่น
264
674 264
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ออกตัวถือตัวโตดเนาะปูค่ะแม่นว่าคนเล่นหกประตูเพิ่นก็สิโตตรงเนาะปู
แม่น บ้านนี้
ค่ะ
มันก็ให้เขียนเอา ผู้เขียนบ่งามนี่ผู้เขียนไว้แล้ว
โอ
ให้ไปลอกเอา
้
ลอกเอา
เออให้หลอกเอาเลยบ่ปู
เออให้ซองมึงละมันตัวน้อยก็ให้ลอกใส่
ค่ะ
ลูกหลานลอกใส่เอา
ค่ะ
อย่างนั้นล่ะ
โอ้ปู่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะครับ
จะเฮ็ดไว้แล้ว มัน
สำหรับงวด
เลขอันนี้มันบ่แม่นเลขสูตรเลขหยังเนาะเลขรายวันกับเลขดวงดาวแล้วก็นั่นจับใส่กันโลด้เนาะ
ประจำวันที่ 16 พฤษภา 65นะครับ โอ ปู่จับไว้ให้แล้วนะครับเอา
เลขปูบ่คือไผก็ไปแนวกันแนวเดียวก็โลดนะเป็นหลัก
ครับ
ค่ะ
เป็นแหลมไปโลดพิษก็พิษไปแนวเฮาเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
รออีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็สิเห็น
ค่ะปู
ทำทีก็ทีไป
ตัวเลขนำกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้
บ่อยากค่อยพลาดหรอกล่ะ
ค่ะปู
พี่น้องเฮา
หน่อยโตเด้อเลขปูน่าติดตามนะคะเนาะ
ก็มันก็ยกออกแต่ตัวขีดแล้วเขาว่านั่นก็ได้ก็ว่าเลข
อืมครับครับครับ
เด่นก็ได้ก็หั่น มันเก่ามันก็อยู่ล่างมันเปิดเบิ้งเลย
โอ้ฟันหาบ่ปูเลขวิ่งนี่ปู
มันหาแล้ว
อ๋อเอาปูฟันเน้น
โอ้วิ่งหา
ไปตามไปตามมันหั่นล่ะ
หานะคะเนาะ ค่ะ
ไปของมัน
แตกทั้งสามตัวเลยเนาะปูงวดวันที่สองเมื่อกี้นี่เนาะ
ชุดนี้ก็แตกคือเก่าแหละสามตัวหั่น
แตกคือเก่าที่ปู โอ
มัน
้
อ๋อ
แตกก็แย่ด้านตดน่ะสองคู่นั่นน่ะ
ค่ะปู
เขาคู่หนึ่งล้นแล้ว
ครับ
มันคือไผดอกอันของปูสุดแล้วนี่ก็บ่คือไผไผมาเอาก็ โอ้
คือกันเลยแม่นบ่ปู
มันบ่คือของอาจารย์ใดเลย สีมาดอกปูหวายมันมาก็ได้เด้มันบ่มาว่า
โอ้
เนาะ
มีแต่คนว่าซีบ่มาบ่ปู โอ้บ่มาจังได
มันหักสิมาสุดนี้วันละเท่าไหร่ละล้านเปอร์เซ็นต์โลดว่าสิ
๋ติ
ครับ
สุดนี้ก็คือเก่าแล้วมาคือเก่าแล้ว
แม่น เนาะปู
มันว่าสิผูกอยู่มันเป็นผูกงัวผูกควายที่ปู คันมันสิมาเนาะ
มันสิมาเนาะเขาใส่กระปุงอยู่
ครับ <laughs> ครับแม่นแม่น
ตกลงตัวใดมันก็ตัวนั้นกับเลขดับเลขหยังอย่าไปบอกให้เพิ่นซึ่งเออ
ครับ ครับแม่นครับปูแม่นแม่น
ก็คือ
มันสิดับได้จั่งใด
บ่ มีมันจังไดก็ตาม
ผู้หมุนอยู่กรุงเทพผู้บอกอยู่อุดร
นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นแนวทางเฮาบ่แม่นเลขสูตรที่ขีดเขียนว่าสองหน้ากระดานสามหน้ากระดานปูมันเฮ็ดบ่เป็นมีแต่
ครับมันก็เป็นแนวทางเนาะ ครับ เออ เฮาบ่ได้เอากองสลากมาตั้งไว้พี่เนาะครับมันก็เพียงเป็นแนวทางอิหยังก็ได้
ไม่วันไปซื่อๆแต่ลองเบิ่งออกมาจึงลองเบิ่งหั่นน่ะ
ครับให้ FC พิจารณาเนาะเพื่อเป็นแนวทาง
เลขเจ้าบ่มีเจ้ามีแต่7กับ8เอาเลขพอแต้มก็ได้ไปเห็นนั่นแต่ว่าก็ยาของไผของมันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นอยู่ปูเลขไผเลขมัน
เลขไผเลขมัน แต้มก็วิทย์เลยเมื่อกี้นี่ก็ได้แต่เลขวิ่งเท่านั้นเอง นั่นล่ะ ญาติโยมที่ใดคือ FC ทั้งใดเบิ่งซองนี้ก็ให้เบิ่งบ่เป็นแนวทางกูก็
ครับ
เฮ็ดไปตามมันก็ว่าเลขวิ่งนี่ก็ว่าบ่จักผิดหรอกเว้าง่ายไป
ค่ะ
ออกบอกว่าอยู่หลังก็อยู่หลังซีก็อยู่หลังคือเก่าล่ะสุดนี่
ครับโอ้
ค่ะ
ล่างพร้อม
ล่างอีกเนาะปูเนาะ
ซี ก็ล่างแล้วก็บอกล่าง
ครับ นี่แหละครับตัวเลข
นั่นแหละตัวเก่ามัน
ครับที่ปูเฮ็ดไปถ่าแล้วนะครับ
อันนี้เป็นโตเก่าที่ปูไห่นะคะเลขวิ่งบนนะคะ6กับ4นะคะปูฟัน4นะคะแล้วก็ ปูไห่นะคะ264นะคะกับเขานะคะ3โตนะคะเนาะแล้วก็ล่างนะคะปูฟันไห่เก่านะคะเลขวิ่งนะคะกับเขานะคะเนาะ
7กับ9ฟันเก้า
ค่ะ
อืมครับ ถือว่าแตก
จับคู่บ่ถือแหละ
เลย
กับ สองโตว่าเขาก็ว่าเป็นหยังปูแต่สามโตแตกอยู่ค่ะปู
ครับมันแตกอยู่ครับมันแตกถือว่าแตกเลย
หมานโศกหมานสามโตนี่ถือว่าสุดยอดก็สองเหรอที่ปู
เขาเจ้าว่า
อืมครับครับ
ท่านได้ซื้อไว้แต่
ค่ะ
64แหละ
<laughs>
มันก็จังซั่นล่ะเสียเขาเทื่อบ่ลางเทื่อมันก็เขางามๆนั่นแหละ
ค่ะก็ธรรมดาเนาะปูเนาะแนวทางตัวเลขมีเขามีหลุดค่ะปู
ครับ นี่ปูรอบนี้วิ่ง
เนี่ยคำตัวนี้บ่เข้าตัวนี้ได้สูตรนี้ได้ล่างอ่ะ
บน
คัน24บ่มาเขา64
แม่น
อ๋อในชุดล่างนี่นะครับ
ตัวนี้คือกันคำตัวนี้บ่มาเนี่ยมันสิเข้านี่โลดนี่
อืม
เลขอ่ะ
ค่ะ
เบิ่งถ่ายเบิ่งคลิปต่อไปที่จ้อนเขามันสิจ้อนเขานี่เลยเลยแต่ละ
05
อืม
อาจารย์ลองเบิ่งนะ
แม่นว่าปูสิสะ
อ๋อครับครับ
มา
คันบ่แม่น05บนนี่สิเป็น35ทันที
แม่น
อืมค่ะ
เพราะว่ามัน เขาเจ้ามันปล่อยหลายเทื่อเขาเจ้าซ่อมมันคือปูปล่อยเทื่อเดียวแล้วหั่นนะ
ครับ
เขาเจ้าบ่ซ่อมหันซ่อมนี่
แล้วโค้งสุดท้ายนี่ปูก็ยังสิเน้นในชุดเก่านี่อยู่แม่นบ่ครับ
เปลี่ยนหันเปลี่ยน อันเก่านี่บ่ได้เปลี่ยนหยังเลยโซนออก
บ่ได้เปลี่ยนครับเอา
บ่ต้องมาก็ได้
FC ก็ฟังไว้ครับคือว่าปูว่า
ก็มีแต่เท่านั้น
แม่นโค้งสุดท้ายกับชุดนี้ว่าซั่นปูว่า
เลขวิ่งนี่มัน100 ต่อ 100อยู่แล้ว
โอ้บนนี่คือวิ่ง0กับ 5ครับนี่คือวิ่งนะครับบนคือ0กับ
แม่นฟันหา แม่น
5วิ่งล่างนี่ก็เป็น2กับ 4โอ้ที่ปูขีดเส้นใต้นี่คือที่มันต
2 กับ 4 ฟัน 4 ตัวเก่งละ
ัวเน้นบ่นี่
ตัวเก่งละฮะนะ
ครับตัวเก่งตัวเก่งครับตัวเน้นโอ้ครับครับเอา
ตัวเน้นละนะ
เบิ่งไว้พี่น้องเฮาเพื่อเป็นแนวทางครับคือปูเฮ็ดไว้ถาแล้วนะครับพอดีพวกผมมาฮอดกะ
เฮ็ดไว้แล้วบ่แม่นเลขสูตรเลข
ครับ
คำนวณไปสังเลข
ครับ
วันรายวันนี่ก็เลขดวง้ดาวแล้วก็เดือนขึ้นเดือนแรมแล้วก็เลขอันนั้นซื่อๆมีแต่แบบนั้นคิดเอาแบบนั้นซื่อๆเนาะ
โอ ครับ โอ้ปูคำนวณแบบนั้น โอ้เลขคำนวณจาก
บ่ได้ว่ามาคิดบวกลบคูณหารเฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นดอก
ครับครับครับคำนวณคนละสูตรคนละวิชา
เดือนขึ้นเดือนแรมไปหั่น
โอ
คือว่าเจ้าเกิดวันหยังเจ้าเกิดวันจันทร์มันไปกับ
้ครับ ครับ
คนวันพุธได้
โอ
ก็เอาเลขวัน้พุธนั่นมาใส่
อืม
โอ
เลขวันพุธมันมีห้ยังแหน่
มัน
อืม
ครับสูตรปูใส่อยู่นี่มันเป็นสูตรโบราณตั้งแต่สมัยตะปูตะปูคนนี้นี่
ดวงดาวคิดว่าเบิ่งซ้ำกันกับเฮาเบิ่งดวงเบิ่งดาวไปเบิ่งอัน
โอ้ให้ว่าคล้ายๆ
ค่ะ
ชะตาเบิ่งหันเบิ่งนี่ไป
ว่าเบิ่งจากจักรวาลคนจักรวาลดวงจักรวาลดาว
คือเจ้าเอา คนวันจันทร์มันสิไปกับวันพุธสนิทได้
ครับผม
ค่ะ
แต่รองที่สองมากับวันนั้นวันนี้มันก็ที่ว่าอันนั้นมัน
มันสิมาในหันเลย
ไปกันได้อยู่แต่ว่าไปกันบ่ตลอดกันไปกับวันพุธนี่คนวันจันทร์นี่มันสิไปได้ตลอดรอดฟังไปค้าไปขายก็ขึ้นเบิด
โอ
บ่หลุ่มบ่จมหั่นนะ
้ครับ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 
มันเอาเลขตัวนั้นแหละมาใส่
เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้เด้อครับนี่
แล้วก็มาคิดมาคำนวณเบิ่งหันเบิ่งนี่มา
ครับบ่ว่าสิเป็นวิ่งล่างวิ่งบนนะครับ แคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับหลวงปู่ก็ว่าเพื่อเป็นแนวทางไว้ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งแคป FC เฮาเบิ่ง
วันจันทร์นี่มัน วันจันทร์บ่มีสี่นี่สองดอกเลข
แม่นบ่ปู
หน้า
บ่มีนี่
โอ
วันจันทร์บ่มีหนี4หนี้ 2
สิ โอ้ยอยู่นี้
ครับ
เอา
หานี่ละ
ครับแม่นโค้งสุดท้ายปู่ว่าก็เป็นชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
สูตรนี่ สูตรนี่บ่มีเปลี่ยน
ปูให้โค้งเดียว
นั่นครับโอ
ให้เดีย้วมันหยังมาไผมาก็ให้อันเดียวนี่บ่มีว่าสิมาผู้นั้นมาให้ผู้นั้นผู้นี้บ่มีเปลี่ยนตัวเดียวก็บ่เปลี่ยน
ค่ะ
โอ้ครับครับ
ล่างก็เป็นล่างบนก็เป็นบนรถ
ค่ะ
สีนี่อยู่หลังด้วยนี่
ฟังไว้พี่น้อง
แม่นบ่ปูโอ้สี่หลักหน่วยเลยเนาะค่ะเนาะ
หลักหน่วยเลยแต่ว่าหานี่มันมีกลับได้เห็นบ่เมื่อกี้นี่
ค่ะ ค่ะ
ให้6 4ฟัน4ว่าอยู่หลักหน่วยมันปิ้นเป็นหลักสิบ
ค่ะ
คือเก้าให้หลักหน่วยให้ล่างมันก็เป็นหลักหน่วย
ค่ะ
คือ48สุดนั่นเด้ซะ
ค่ะ
8นั่นเด้ซะมันออก58ก็หลักหน่วยก็มันหลักหน่วยคือเก่า
ค่ะ คือฟันรักให้กับเขารักอยู่เนาะปูเนาะ
เลขวิ่งนี่คิดว่าใครอยู่บ่งานเด้อจับครูเฮาบ่อยากจับหลาย
จับคู่เฮากับมีผิดมีถึงเนาะปูเนาะแต่ว่าเลขวิ่งเฮานี่
เฮาบ่อยากจับหลาย
เลขวิ่งนี่เฮานี่แน่นอนเนาะปูเนาะ
ว่าเลขมัน เลขปูมันจับตัวเดียว
ก็เบิ่งแล้วก็งามดิปูผมก็ว่างามอยู่เลขชุดนี้
บ่กระโยดกระเยียดคือเพิ่น ทำไทยก็ไทยตัวเดียวโลดนะ
ครับงามอยู่
ค่ะ
งามอยู่
ของเพิ่นได้อยู่จับพุ่นจับพี่มาใส่หลายหลักสองสามหลักมัน จากสูตรของเพิ่นเนาะ
ครับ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 
เอาพี่น้องพิจารณาแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ
เฮ็ดหยังไงพิจารณาเบิ่งนั่นล่ะก็อันนั้นก็ได้
ค่ะ นะคะก็ขอขอบคุณปูเด้อค่ะที่แบ่งปันนะคะแนวทางให้
บ่แม่นสิ ขอให้เป็นแนวทางญาติโยมก็ได้ก่อนสิตัดสินใจ
แฟนคลับได้สุขได้มานะปูเนาะ
ครับ
เสียงดวงเสียงหยังก็ต้องคิดพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ครับการลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่างล่ะปู
มันบ่แม่นอันนั้นเด้ ไผก็บ่ฮู้บ่เห็นเนาะก็
ครับ
เว้าไปตามเคย
ครับ
ค่ะ
คอยเคยบอก
ครับ
มาหาก็บอกไป
ครับ
เอาไปแหละ
ค่ะ
เพื่อเป็นกุศลบุญเนาะปูเนาะ
ก็ของธรรมดาล่ะฮู้หยังก็บอกไป
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ
ไอ้จะสิเอาไปหยังก็บ่จักแล้วไปซื้อไปขายจังได๋ก็บ่จักแล้ว
ค่ะ
ครับนั่นนี่แนวทางก็คือแนวทางเนาะปูเนาะ
ฮู้แล้วบ่ซื้อบ่ขายแล้วล่ะ
ค่ะ
ฟังเบิ่งเท่านั้นแหละแม่นบ่
ครับ แม่นครับแนวหมู่นี้มันก็ ผู้มักผู้ชอบ
ผมว่าผู้ชอบนั่นแหละ
ผู้ชอบก็ติดตามผู้บ่มักก็ผ่านครับมันบ่เป็นหยังก็แนวทางมันก็เป็นแนวทางอยู่คือเก่าเนาะครับเนาะ
คือแอดมินพวกเจ้าก็มา
ครับ
อันนี้มาทายมาหยังให้กับผู้มักก็เอาผู้บ่มักก็บ่เอาคือว่านะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับเป็นจังได๋พี่น้องเฮา หลังจากได้รับชมได้รับฟัง หลวงปู่ บอกแนวทางให้พี่น้องเฮาทั้ง FC เฮาได้ฮู้ได้ทราบแล้วก็เห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องเฮา รับไว้พิจารณาเบิ่งแคปหน้าจอไว้พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้ามักกะ จัดถ้ามาบ่มักกะผ่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับกะปู่เพิ่นว่า เน้นนะครับเน้นที่เลขวิ่งเพิ่นนี่แน่นอนอีหลีนะครับ เพราะว่านี่คือผมกะเห็นอยู่พี่น้อง แฟนคลับเฮาเห็นหอระฆังปู่ว่าเพิ่นมีอยากสร้างหอระฆังใหม่สุดโทรมหลายเพิ่นว่าครับคือขึ้นไปบ่ได้แล้วครับหอระฆัง ปู่เฮานะครับ นะครับก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องเฮานะครับขอกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ